สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคนหนูกร Channel จ้ามาพบกันอีกแล้วพี่น้อง วันที่แปดพฤศจิกายนพี่น้องเนาะหกสี่ พิกัดเฮากะผู้พระลานสูงเลยจ้าอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลเนาะจ้ามาเบิ่งพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ได้มาสองมื้อนะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าเฮ็ดมันสิออกหรือบ่ไปเบิ่งไปลุ้นกันเบิ่งพี่น้อง มันสิออกคือบ่ออก มันสิได้คือบ่ได้มื้อนี้พี่น้องมาพี่น้องไปลุ้นกันเบิ่งสิได้บ่ดอกแรกแห่งมันจ้าพี่น้องเฮ็ดดินจ้าสองดอกก็ดินอีกแล้วจ้าพี่น้องดอกงามด้วยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดก็ดินจ้างามๆอีกดอกหนึ่งจ้าพี่น้องงามเลยดอกหนึ่งสามดอก ผึ่งอีตันพี่น้องงามเลยเป็นหนาแดงจ้าเป็นหนานวลพี่น้องตัวนี้บ่ได้พี่น้องนี่ก็บ่ได้ตัวนี้บ่ได้อยู่อันตัวดอกหนึ่งเห็ดเหลืองพี่น้องเหลืองได้อยู่พี่น้องเห็ดหนานวลจ้างามเลยพี่น้องสวยเลยจ้าพี่น้องดอกนี้หาเถอะเบื่อทั้งเขาสามดอกพี่น้องก็
เอาบ่
จ้าดอกหนึ่งพี่น้องต้องดอกนี้เขาสิบ่เอาเนาะจ้านี่มันหน่อยแห้งเอาไว้มันใหญ่พออีกแล้วพี่น้องเห็นหนานวลที่เก่าและจ้างามอยู่จ้าพี่น้องแต่ว่าสิบ่ได้เก็บเห็ดขึ้นมาบ่ได้มาสองมือแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดหนาแดงจ้า หาหน่วยเลยจ้าพี่น้อง งามเลยจ้ะ ดอกหนึ่ง ดอกนี้คือสิบ่ได้ดอกพี่น้อง มันเถ่าละ นี่กระตาลูกกระตาจ้า ได้แค่นี้พี่น้อง ตัวนี้องค์นกพี่น้อง แตกไปละ หานวลอีกละจ้าพี่น้อง ดอกงามดีจ้า จูมพี่น้อง จูมหนึ่ง หาหนวลอีกละจ้า มาหนานวลได้พี่น้องมาเลย พี่น้อง ดอกนี่กำลังเลยงาม สองดอก สามดอกตัวนี้ ดอกหนึ่ง หนานวลอีกละจ้าพี่น้องงามๆเลย ดอกงามแฮะ สวยเลยจ้าดอกนี่ งามแฮะ ไข่เขียวจ้า งามเลย คุณน้ำอ้อยจ้า สองดอกงามๆเลย เฮ็ดนาแดงจ้า เฮ็ดนาแดงอีกแล้วจ้า นาแดงอีกแล้วพี่น้อง ดินติดเนี่ยเลยจ้าฝนตกใส่ เห็ดผึ่งเหลืองจ้า เห็ดผึ่งเหลืองพี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้า ตัวน้ำอ้อยพี่น้องงามๆเลยเฮ้ยงามแฮะ งามเลยจ้า เฮ็ดหนาหน่อยแล้วพี่น้อง สองดอกเลยจ้า งามเนาะ งามเลย เห็ดผึ่งเลือดขาลายจ้างามๆเลยพี่น้องเอ้ย สวยๆเลยจ้า เห็ดผึ่งแดงพี่น้อง หาหน่อยอีกแล้วจ้า ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกจุ่มๆตัวนี้ ก็ได้เก็บอยู่พี่น้อง นึกว่าสิว่าได้เก็บเห็ดผึ่งเลือดอีกแล้วจ้าพี่น้อง อุ้ยดอกงามพี่น้อง กำลังจุ่มๆเลย อีกดอกหนึ่งจ้าผึ่งเลือดคือเก่า ผึ่งเลือดอีกแล้วจ้างามเลยจ้า เห็ดหนาแดงจ้า นี่ละโงกแดงพี่น้อง ดอกน้อยลงออก มีดอกเดียวพี่น้องเลย เห็ดผึ่งตองพี่น้อง งามเลยจ้า ปล่อยเลยจ้า เห็ดผึ่งน้ำอ้อยพี่น้องงามเลย สามดอกพี่น้องเลยนะ เออ งามเลยจ้า อืม งามเลยพี่น้อง อ้อยเลยพี่น้องงามเลย น้ำอ้อยเลยจ้าพี่น้อง กำลังงามเลยพี่น้องเลย ตุมุตุมิเลย งามเลยจ้า สีมานอยู่พี่น้องเลยนี่ก็ได้ ส่งสีมานอยู่ เก็บเรื่อยๆจ้านี่ก็เฮ็ดหนานวลอยู่ไกลกัน สองดอก นี่พี่น้องมาพี่ ดอกนึง งามจ้า ดอกงามๆเลยจ้า ตัวเฮ็ดหนาหน่วงพี่น้อง เก็บไปเรื่อยจ้า เพิ่งตองจ้างามๆเลย บ่อยเลยจ้าพี่น้องงามๆเลย สองดอกจ้า มันปูจ้าพี่น้อง ดอกงามๆเลย เฮ็ดหนานวลพี่น้อง พอได้เรื่อยจ้าพอได้เก็บอยู่พี่น้อง ต้มกระต่ายให้แน่จ้า จะแกงเลยพี่น้องแกงใหญ่เติบ หนาหน่วยเลยจ้า เป็นดอกหนึ่งพี่น้อง เลือดขาลายจ้า ของห้อยย้องจ้าเพิ่ง ของห้อยย้องอีกแล้วจ้าพี่น้อง ของห้อยย้องจ้าพี่น้องดอกงาม ดอกงามเฮีย หนานวลพี่น้องดอกงามเลย เข้าดินพี่น้อง ก็ได้เก็บอยู่จ้าพี่น้อง เห็ดดิน อีกดอกหนึ่ง ข้าวอวบงามเลยเป็น นี่บ่ได้ดอก เห็ดหนานวลพี่น้อง เห็ดผึ่งเลือดขาลายจ้า ต่อเห็ดผึ่งดำพี่น้องนี่ เอาใกล้ๆกันเลยจ้ะเห็ดผึ่งดำ เห็ดหนาแดงจ้า ดอกหนึ่งพี่น้อง กำลังงามๆเลย ผึ่งเลือดขาลายจ้า ผึ่งเลือดขาลายจ้า งามๆเลยพี่น้องเอ้ยงามแฮง ผึ่งสีชมพูพี่น้อง งามเลยจ้า เหลือง ผึ่งเหลืองพี่น้อง ผึ่งเลือดจ้า ขอผักเม็กได้พี่น้องบ้านนี่ โอ้ยงามแฮงเก็บผักเม็กกันพี่น้องกินกระปน กับลาบ เอาทุกอย่างพี่น้องเอ้ย ผักธรรมศาสตร์มันจัง มันมีสารพิษ ทั้งผู้ทั้งเขา โอ้ยงามแฮง มากับลูกสาวเหรอพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ โอ้ยแต่ดอกมันแต่งามเลย เก็บไปไว้ก่อนพี่น้องเซ็ตตู้เย็นไว้ ยามมีปนมีลาบ งามเลย ติดกับเห็ดกระตก กระปนนี่โอ้ย ปนกบพี่น้อง ผ่านแล้ว ผ่านละ ก็อีกเก็บเอาอีก เก็บไปไว้ เฮ็ดก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้องพุ่น ได้หลายเติบอยู่ หาต่อกันพี่น้องเลย หามันได้ เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยพี่น้อง เก็บผักแล้วมาเฮ็ดเก็บเห็ดต่อบานพี่น้องเฮ้ยหนองงามๆเลย น้องมาสรุปเห็ดจ้า ได้อยู่พี่น้อง ได้หลายเติบอยู่จ้าก็ได้เก็บอยู่พี่น้อง สิลงเมื่อเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นี่ด้วยจ้า กดติดตาม กดกระดิ่งพร้อมด้วยพี่น้อง ก็จะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆ ขอบคุณหลายๆจ้า